เคยไหมโยม เวลาเราใช้นิ้วมือของเราเอง พิมพ์ข้อความที่รุนแรง ถ้อยคำที่เสียดแทง หรือใส่ร้ายป้ายสีใครในโลกโซเชียลอย่างไม่ยั้งคิด ด้วยความโกรธ ด้วยอคติ หรือเพียงเพราะอยากแสดงความเหนือกว่า แล้วหลังจากที่เรากดโพสต์ไปแล้ว ไม่กี่ชั่วโมง หรือบางทีก็ตลอดทั้งคืน จิตใจของเรากลับมานั่งไม่ติด กระสับกระส่าย กระวนกระวาย คิดถึงสิ่งที่พิมพ์ไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งก็เกิดความรู้สึกผิด บางครั้งก็กลัวว่าจะมีใครมาตอบโต้ หรือกลัวว่าจะมีผลกระทบตามมา คุณคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นแค่ความรู้สึกนึกคิดส่วนตัว หรือนี่คือกรรมที่ติดจรวดมาถึงเราในยุค 5G กันแน่โยม อาตมาจะบอกว่า สิ่งที่เราพ่นออกไปนั้น ไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่นแค่ชั่วคราว หรือทำร้ายแค่ในโลกเสมือนจริงเท่านั้น แต่มันกำลังกัดกินจิตใจของเราเองอย่างช้าๆ สร้างคุกแห่งความกังวลที่ขังตัวเราไว้ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ไม่มีใครต้องมาลงโทษเรา แต่ใจเรานี่แหละที่ลงโทษตัวเอง สร้างความทุกข์ระทมที่เกิดจากความไม่สบายใจ ความกระวนกระวาย และความร้อนรุ่มในอกให้เกิดขึ้น ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าโยม ไม่ต้องรอถึงวันพรุ่งนี้ บางครั้งมันก็เกิดขึ้นทันทีทันใด เหมือนสายฟ้าแลบแปลบปลาบในใจเราเอง โยมทั้งหลายลองคิดดูนะ คำพูดของเราในโซเชียลมีเดียก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในดิน ถ้าเราหว่านเมล็ดพืชมีพิษ เมล็ดวัชพืชที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคมลงไป ใครกันที่จะต้องรับผลจากพืชเหล่านั้น ก็ตัวเราผู้หว่านเองนั่นแหละที่ต้องเก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะในรูปของความไม่สบายใจ ความกังวลใจ หรือความขัดแย้งที่ตามมาในภายหลัง เมล็ดร้ายที่หว่านไป ไม่ได้ทำลายแค่ดินรอบข้าง แต่สุดท้ายก็กลับมาทำร้ายมือที่หว่านเองอีก อุปมาหนึ่งก็เหมือนกับเสียงสะท้อน โยมเคยเข้าไปในถ้ำแล้วลองตะโกนคำหยาบออกไปไหม เสียงที่กลับมาหาเราก็คือเสียงหยาบนั้น ไม่ใช่เสียงไพเราะ คำพูด toxic ที่เราส่งออกไปในโลกโซเชียลก็ไม่ต่างกัน มันจะสะท้อนกลับมาสู่จิตใจเราในรูปแบบของความขุ่นมัว ความไม่สบายใจ ความรู้สึกผิด หรือแม้กระทั่งความกลัวที่เราสร้างขึ้นเอง การที่ใจเราคิดถึงซ้ำๆนั่นแหละ คือเสียงสะท้อนที่กลับมาหลอกหลอนเรา ใจเราเป็นผู้ฟังคนแรก และเป็นผู้รับกรรมคนแรกเสมอ หรือมองว่าโลกโซเชียลมีเดียก็เหมือนกระจกวิเศษบานใหญ่ที่เราส่องตัวเองลงไป สิ่งที่เราสะท้อนออกไป ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเกลียดชัง หรือถ้อยคำที่เต็มไปด้วยพิษ มันก็จะสะท้อนภาพที่ไม่น่าดูของตัวเราเองกลับมาให้เราเห็น และบางครั้งมันก็สะท้อนจนเราทนไม่ได้ ไม่อยากมองตัวเองในภาพนั้นอีกต่อไป ทุกครั้งที่เรากลับมาคิดถึงมัน จิตใจของเราก็เปรียบเหมือนกับหยดน้ำพิษที่ค่อยๆ หยดลงไปในแก้วน้ำใสๆของใจเรา จนขุ่นมัวไปหมด โยมทั้งหลาย ในยุค 5G ที่อะไรๆก็รวดเร็วทันใจนี้ กรรมก็เช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องของชาติหน้าชาติเดียวอีกต่อไปแล้ว บางครั้งผลของกรรมทางวาจา โดยเฉพาะในโลกที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างรวดเร็วนี้ ก็ปรากฏขึ้นให้เห็นทันตา ไม่ต่างอะไรกับกรรมติดจรวดเลยจริงๆ เราสร้างเหตุไว้ในวันนี้ ผลก็เกิดในวันนี้ หรือในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะใจเราเองนี่แหละ ที่เป็นเครื่องผลิตกรรม และเป็นผู้รับกรรมไปพร้อมๆกัน หลวงปู่ชา สุภัทโท ท่านเคยสอนไว้อย่างลึกซึ้งว่า ถ้าพูดไม่ดี มันก็ไม่ดีแก่ใจของเราเองนั่นแหละโยม คำสอนนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า ผลของคำพูดไม่ว่าจะดีหรือชั่ว คนแรกที่ได้รับผลนั้น คือใจเราเอง ความทุกข์ความกังวลใจที่เราเผชิญอยู่ ก็เป็นผลจากคำพูดที่เราพ่นออกไปนั่นเอง และในพระไตรปิฎกพระองค์ท่านก็ทรงตรัสสอนเรื่องวาจาสุภาษิต คือคำพูดที่ดี และวาจาทุภาษิต คือคำพูดที่ไม่ดีไว้ว่า บุคคลผู้ไม่ประมาท พึงระงับวาจาที่เป็นไปในทางไม่ดีเสีย เหมือนแพทย์วางยาพิษฉะนั้น นั่นคือทรงสอนให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่พูดในสิ่งที่จะนำโทษมาให้ เพราะมันร้ายแรงไม่ต่างอะไรกับยาพิษที่ทำลายทั้งตัวเราและคนอื่น พระอาจารย์อาชาญพรหมพระอาจารย์ชาวออสเตรเลียที่สอนแนวทางเดียวกับหลวงปู่ชา ท่านก็เคยกล่าวสอนว่า "When you speak harshly to others, you are speaking harshly to yourself, because your own mind is the first to hear it and to suffer the consequences." หมายความว่า เมื่อเราพูดรุนแรงต่อผู้อื่น เรากำลังพูดรุนแรงกับตัวเอง เพราะจิตใจของเราเองเป็นคนแรกที่ได้ยินมัน และต้องทนทุกข์กับผลที่ตามมา ดังนั้นโยมทั้งหลาย พึงระลึกไว้เสมอว่า ทุกคำพูดที่เราพิมพ์ออกไปในโซเชียลมีเดียไม่ได้หายไปในอากาศ แต่กำลังปลูกเมล็ดพันธุ์ในใจเราเอง และใจเรานี่แหละที่จะต้องเก็บเกี่ยวผลของมันในไม่ช้า คุณเคยเข้าใจผิดไหมว่า เพียงแค่คำพูดลอยลมไร้ตัวตน จะไม่ทิ้งร่องรอยไว้ในโลกนี้ คุณอาจพลาดทั้งชีวิต ถ้ายังคิดว่า แค่พูดไปไม่ได้ทำร้ายใครตรงๆ และคุณจะไม่มีทางเข้าใจความทุกข์ที่แท้จริง ถ้ายังไม่เคยถูกเสียงสะท้อนจากคำพูดตัวเองกัดกินใจ จนไร้ซึ่งความสงบสุข ในชมพูทวีปยุคนั้น ดวงจิตทุกชีวิตล้วนอยู่ใต้กฎแห่งการสะท้อนกลับ ดวงอาทิตย์ที่ให้ความอบอุ่น ก็แผดเผาได้ฉันใด เสียงที่ออกจากปากก็ย่อมกลับคืนสู่หูฉันนั้น สิ่งที่ถูกส่งออกไปไม่ว่าดีหรือร้าย ย่อมเดินทางวกวนในภพภูมิแห่งจิตใจ ก่อนจะกลับมาปรากฏเป็นความรู้สึกแก่ผู้ส่งเอง ไม่มีสิ่งใดหายไปในอากาศธาตุได้นาน เหมือนก้อนกรวดที่ขว้างลงน้ำคลื่นกระเพื่อมเล็กๆ ย่อมขยายวงกลับมายังจุดที่เรายืนอยู่เสมอ
ข้าพเจ้าเคยพบชายคนหนึ่ง ชื่อวิชิต อายุราว 40 ปี เป็นช่างปั้นหม้อฝีมือดีที่หมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำยมุนา เรือนของเขามุงด้วยใบจากและหญ้าแห้ง กลิ่นดินชื้นผสมควันเตาฟืน ลอยอวนอยู่รอบๆเสมอ เขามีภรรยาที่ใจดี และลูกสาวตัวน้อยวัย 5 ขวบ ดวงตาสดใส แสงแดดร้อนๆยามบ่าย สาดจับฝุ่นดินที่ลอยอยู่ในโรงงาน เสียงจักรอีดออดหนุนวนเป็นจังหวะชีวิตของเขา วิชิตเชื่อมั่นในฝีมือของตนเอง เชื่อว่าปากของตนคืออำนาจ หากใครทำไม่ถูกใจ ก็สามารถใช้คำพูดที่คมคายและรุนแรง ตัดสินผู้คนได้โดยไม่เห็นโทษ โลกของวิชิตคือโลกที่หมุนรอบความสมบูรณ์แบบของงานปั้นเขา และคำพูดของเขาคือเครื่องมือจัดการความไม่สมบูรณ์เหล่านั้น วันหนึ่ง ลมกระโชกแรงผิดปกติ พัดเอาควันเตาลอยฟุ้งไปทั่ว กลิ่นควันไหม้ฉุนเฉียว วิชิตเพิ่งส่งมอบโอ่งเก็บน้ำขนาดใหญ่ให้พ่อค้าผู้หนึ่ง แต่โอ่งใบนั้นมีรอยร้าวเล็กๆ ที่มองไม่เห็น เขาโกรธจัด คิดว่าคงเป็นเพราะพ่อค้าต่อราคา และพูดจาดูหมิ่นฝีมือตน เขาจึงตอบโต้ด้วยคำพูดที่เสียดแทง ถากถาง ประณามพ่อค้าว่าเป็นคนโลภ ไม่ซื่อสัตย์ ไร้ซึ่งปัญญา พ่อค้านั้นเดินจากไปพร้อมใบหน้าซีดเผือด แต่ไม่นานนัก โอ่งเหล่านั้นก็ถูกนำกลับมาด้วยรอยร้าวที่ขยายใหญ่ขึ้น จนน้ำรั่วซึมออกมาทั้งหมด จากวันนั้น วิชิตเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปกติภายในใจ เสียงจากอีดออดที่เคยเป็นทำนองชีวิต กลับกลายเป็นเสียงรบกวนยามเขาเผลอคิดถึงคำพูดรุนแรงเหล่านั้น เขารู้สึกเหมือนมีก้อนหินเล็กๆ ก้อนหนึ่ง มาขูดอยู่ในทรวงอกตลอดเวลา มือที่เคยปั้นหม้ออย่างมั่นคง เริ่มสั่นเทาเล็กน้อย ความกังวลที่ไม่รู้ที่มา เริ่มกัดกินจิตใจเขาเงียบๆ ยามค่ำคืน เสียงแม่น้ำไหลเอื่อยๆ เหมือนจะกระซิบถ้อยคำประณามที่เขาเคยกล่าวไปกลับคืนมา วิชิตพยายามค้นหาความจริง เขากลับไปดูดิน ดูเตาไฟ ค้นหาสิ่งชั่วร้ายที่อาจแฝงอยู่ในงานของเขา เขาถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน บางคนเล่าถึงเรื่องภูตผีที่สิงสถิตในเตา หรือคำสาปแช่งที่พ่อค้าอาจร่ายใส่ แต่ก็ไม่มีใครยืนยันได้ เขาเริ่มสวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ความกังวลก็ยังคงอยู่ไม่จางหาย
กลิ่นดินที่เคยหอมหวน เริ่มมีกลิ่นอับชื้นผสมอยู่ในความรู้สึกของเขา เขาหลงเชื่อว่าศัตรูคือดินที่ไม่ดี คือเตาที่ไม่ร้อนพอ คือสายลมที่พัดผิดทิศ เขาพยายามเปลี่ยนแหล่งดิน ทำเตาใหม่ ห้ามภรรยาและลูกสาวไม่ให้เข้าใกล้โรงงาน เพราะกลัวว่าความเลินเล่อของพวกนางจะนำโชคร้ายมาให้ เขาคิดว่าปัญหาทั้งหมดมาจากภายนอก ตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ และหากเขาสามารถควบคุมสิ่งเหล่านั้นได้ ความกังวลก็จะหายไป ความหวาดระแวงของวิชิตทวีความรุนแรงขึ้น เขาเริ่มนอนไม่หลับ ฝันร้ายถึงโอ่งที่แตกกระจาย และเสียงคำพูดประณามที่สะท้อนกลับมาในความฝัน กลางวันเขาหงุดหงิดง่าย ด่าทอภรรยาและลูกสาวด้วยเรื่องเล็กน้อยที่ไม่เป็นสาระ เสียงหัวเราะของลูกที่เคยสดใสเริ่มเงียบลง ภรรยาของเขามองเขาด้วยความกังวลใจ หม้อที่เขาสร้างเริ่มมีรอยร้าวถี่ขึ้นเรื่อยๆ ราวกับภายในใจของเขาก็แตกสลายไม่ต่างกัน คืนหนึ่ง ขณะที่วิชิตนั่งเหม่อมองเตาไฟที่มอดดับไปแล้วในความมืดมิด เขาได้ยินเสียงบทสวดจากสำนักภิกษุที่อยู่ไม่ไกล ลมพัดเอากลิ่นดอกไม้หอมจางๆมากับเสียงนั้น ถ้อยคำแผ่วเบาดุจสายลมว่า อันคำพูดนั้น ดุจลูกศรที่พุ่งออกจากคันธนู เมื่อพ้นไปแล้วย่อมไม่อาจย้อนกลับ แต่จิตของผู้ยิงย่อมถูกบาดด้วยปลอกธนูนั้นอยู่เสมอ ทันใดนั้น ภาพของพ่อค้าผู้หน้าซีดเผือดก็ปรากฏขึ้นในใจ วิชิตรู้สึกราวกับมีใครเอาเข็มมาทิ่มแทงในอก เขาเริ่มเข้าใจว่าศัตรูที่แท้จริงนั้นอาจมิได้อยู่ภายนอกเลย ความจริงทั้งหมดเปิดเผยในใจของวิชิต คำพูดที่เขาพ่นออกไปไม่ได้จบลงเพียงแค่ผู้ฟังได้ยิน แต่ได้ทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งความกังวลและความไม่สงบไว้ในจิตใจของเขาเอง การประณามผู้อื่นคือการสร้างภาพความไม่ดีงามในใจตน การกล่าวร้ายผู้อื่น คือการป้อนพิษให้แก่จิตวิญญาณของตนเอง และความกังวลใจที่กัดกินเขาอยู่ทุกวันนี้ ก็คือผลกรรมที่ผลิบานจากเมล็ดพันธุ์แห่งคำพูดเหล่านั้น กฎแห่งการสะท้อนกลับทำงานอย่างรวดเร็วดุจจรวดในยุคที่ไม่มีใครคาดคิด ราวกับทุกคำที่ออกจากปาก ถูกส่งตรงกลับมาทำร้ายผู้พูดโดยทันที วิชิตทรุดตัวลงข้างเตาที่มอดดับไปแล้ว เขาปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้ม พร้อมเสียงสะอื้นที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจ เขาไม่เพียงแค่เห็นภาพโอ่งที่แตกสลาย แต่เห็นภาพของจิตใจตนเองที่ถูกคำพูดอันรุนแรงของตนเอง ทุบทำลายจนละเอียด เขามองเห็นความทุกข์ทรทงที่ตนเองได้สร้างขึ้นมาให้แก่ตนเอง ความกังวลใจที่กัดกินจิตวิญญาณ คือบทลงโทษที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เขานั่งเผชิญหน้ากับเสียงก้องของคำพูดตัวเองที่ดังกึกก้องอยู่ในหัว เหมือนเสียงกลองที่ตีซ้ำๆไม่หยุดหย่อน รุ่งเช้า แสงอาทิตย์สาดส่องลงมายังโรงปั้นอีกครั้ง กลิ่นดินยังคงเป็นกลิ่นดิน แต่ใจของวิชิตไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขายังคงต้องปั้นหม้อ ยังคงต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่คำพูดที่ออกจากปากเขาหลังจากวันนั้น ล้วนถูกกลั่นกรองด้วยสติ เขาเริ่มกล่าวคำสุภาพ คำอ่อนโยน หม้อที่ปั้นไม่ได้กลับมาสวยงามสมบูรณ์แบบในทันที แต่ความกังวลใจที่เคยกัดกินนั้น เริ่มจางหายไปทีละน้อย โลกภายนอกอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่โลกภายในของวิชิตนั้นสงบและเย็นลงอย่างไม่น่าเชื่อ ข้าพเจ้าเดินทางจากมาทิ้งเรื่องราวของวิชิตไว้กับท่านผู้ฟัง ถ้าคุณยังคิดว่าคำพูดในโซเชียลเป็นเพียงแค่ตัวอักษรบนจอ หรือเสียงลอยลมไร้ตัวตน ระวังเถิด บางทีจรวด 5G แห่งกรรม อาจกำลังนำพาความกังวลใจจากคำพูดเหล่านั้น กลับมาทำร้ายจิตใจท่านอย่างรวดเร็ว เกินกว่าที่ท่านจะคิดจินตนาการได้ บางสิ่งยังคงอยู่ บางสิ่งยังเฝ้ามอง และบางสิ่งจะวนกลับมาเสมอ
โยมทั้งหลาย อาตมาภาพเข้าใจดีว่าในยุคสมัยที่โลกเชื่อมถึงกันด้วยปลายนิ้วเช่นนี้ อะไรอะไรก็รวดเร็วไปเสียหมด แม้แต่กรรมก็ดูเหมือนจะติดจรวดในยุค 5G ดังที่โยมสงสัย คำพูดคำจาที่เราพ่นออกไปในโลกโซเชียลนั้น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม มันย่อมสร้างคลื่นพลังงานบางอย่างที่กระทบทั้งผู้อื่น และย้อนกลับมากระทบตัวเราเองอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ แท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในทางพระพุทธศาสนาเลย เพียงแต่โลกปัจจุบันทำให้เราเห็นผลของกรรมทางวาจาได้ชัดเจน และรวดเร็วยิ่งขึ้นเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องวจีกรรม คือกรรมทางวาจาไว้ชัดเจน ยิ่งในยุคดิจิทัลเช่นนี้คำพูดที่เป็นพิษ Toxic ที่เราส่งออกไป ไม่ว่าจะด้วยความโกรธ ความไม่พอใจ หรือแม้กระทั่งความคะนองปาก ก็ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่เมื่อหว่านลงไปแล้ว ย่อมต้องออกดอกออกผลในที่สุด และผลนั้นก็มักจะย้อนกลับมาทำร้ายจิตใจของเราเอง ในรูปแบบของความกังวลใจ ความไม่สบายใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดที่กัดกินอยู่ภายใน กระบวนการทำงานของจิตที่ทำให้คำพูดเป็นพิษนั้นย้อนกลับมาเป็นความกังวลใจ แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ขั้นกระทบ ผัสสะ เมื่อเราได้เห็น ได้อ่าน หรือได้ยินสิ่งใดในโลกโซเชียลที่มากระทบอารมณ์ความรู้สึกของเรา อาจเป็นความไม่ชอบใจ ความขัดเคือง หรือความเห็นต่าง จิตก็จะรับรู้การกระทบนั้น เปรียบเหมือนมีก้อนหินมาตกใส่พื้นน้ำ แม้จะเล็กน้อย แต่ก็ก่อให้เกิดระลอกคลื่นขึ้นแล้ว 2. ขั้นปรุงแต่ง สังขาร พอจิตรับรู้การกระทบแล้ว สัญญา ความจำ และเวทนา ความรู้สึกจะเข้ามาทำงาน จิตเริ่มตีความและปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ให้ซับซ้อนขึ้น อาจสร้างภาพว่าผู้อื่นเป็นฝ่ายผิด เป็นฝ่ายที่สมควรถูกตำหนิ หรือสมควรได้รับคำพูดที่รุนแรง ความคิดเหล่านี้จะประดังเข้ามา และเริ่มก่อร่างสร้างตัวเป็นอารมณ์ความโกรธ ความเกลียดชัง หรือความปรารถนาจะตอบโต้ เปรียบเหมือนกับการที่เราเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟที่เพิ่งเริ่มคุให้ลุกโชนขึ้น 3. ขั้นเจตนา คือกรรม เมื่อการปรุงแต่งดำเนินไปถึงจุดหนึ่ง จิตจะก่อให้เกิดเจตนาหรือความตั้งใจที่จะกระทำ การคิดจะพูด คิดจะพิมพ์คำหยาบ คำที่เสียดสี หรือคำที่มุ่งร้ายต่อผู้อื่นเกิดขึ้นในขั้นนี้ เจตนานี้เองคือตัวกรรมที่สำคัญที่สุดในทางพระพุทธศาสนา เพราะพระพุทธองค์ตรัสว่า เจตนาหัง ภิกขเว กัมมัง วทามิ แปลว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละเป็นกรรม เมื่อเจตนาไม่บริสุทธิ์ กรรมย่อมเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าเราจะพิมพ์หรือไม่ได้พิมพ์ก็ตาม 4. ขั้นส่งออกและรับคืน เมื่อเจตนาส่งผลออกมาเป็นวจีกรรม คือการพิมพ์ข้อความ การส่งสติกเกอร์ หรือแม้กระทั่งการแสดงออกใด ๆ ที่เป็นพิษออกไปสู่สาธารณะ หรือแม้กระทั่งส่งตรงไปหาผู้อื่น ถ้อยคำเหล่านั้นย่อมเดินทางไปกระทบกระเทือนจิตใจผู้อื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในขณะเดียวกัน พลังงานลบที่ถูกปล่อยออกไปนั้น ก็จะวนกลับมาสะท้อนเข้าสู่จิตใจของเราเองโดยตรง เปรียบเหมือนการที่เราขว้างลูกบอลยางใส่กำแพง ไม่ว่าจะแรงแค่ไหน ลูกบอลนั้นก็ย่อมสะท้อนกลับมาหาเราเสมอ ยิ่งขว้างแรงเท่าไหร่ แรงกระแทกที่กลับมาก็ยิ่งมากเท่านั้น นั่นคือความกังวลใจ ความไม่สบายใจ และความรู้สึกผิดบาปที่เกิดขึ้นในจิตใจเราเอง แนวทางการปฏิบัติเพื่อหยุดยั้งวงจรนี้ได้ โยมทั้งหลาย การจะหยุดยั้งวงจรแห่งกรรมติดจรวดนี้ได้ เราต้องเริ่มจากการฝึกสติและปัญญาของเราเอง ให้ตื่นรู้เท่าทันการทำงานของจิตในแต่ละขณะ 1. ฝึกเจริญสติก่อนการกระทำ ก่อนที่เราจะกดพิมพ์ข้อความใด ๆ หรือแม้แต่ก่อนจะคิดปรุงแต่งอารมณ์ ให้หยุดหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ สัก3 ครั้ง ถามตัวเองว่าคำพูดที่เรากำลังจะพิมพ์นี้เป็นความจริงไหม มีประโยชน์ไหม เป็นคำที่สุภาพและสร้างสรรค์ไหม ถ้าคำตอบไม่ใช่ ให้วางมือจากแป้นพิมพ์เสีย 2. เจริญเมตตาในจิตใจ หมั่นแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่นเป็นประจำทุกวัน คิดเสมอว่า ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์ และขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ปราศจากความทุกข์ การเพาะบ่มเมตตาจะช่วยให้จิตของเราอ่อนโยนลง ลดความรุนแรงและความขัดแย้งภายใน 3. พิจารณาถึงความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงไป ไม่เที่ยงแท้ ไม่คงทน แม้แต่ความคิดเห็น อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ในโลกโซเชียล ก็เช่นกัน เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดจีรัง เราก็จะไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นจนเกินไป และไม่นำคำพูดที่เป็นพิษไปสร้างปัญหาเพิ่มขึ้น อุปมาเหมือนคนถือแก้วน้ำร้อน เมื่อเราถือแก้วน้ำร้อนอยู่ในมือ ยิ่งถือไว้นานเท่าไหร่ มือของเราก็ยิ่งร้อนรุ่มและอาจถูกน้ำร้อนลวกได้ ฉันใดนั้นฉันนั้น ยิ่งเราเก็บความโกรธ ความไม่พอใจ และคำพูดที่เป็นพิษไว้ในใจนานเท่าไหร่ ใจของเราก็ยิ่งร้อนรุ่มและถูกเผาผลาญด้วยความกังวลใจมากขึ้นเท่านั้น ทางที่ดีที่สุดคือวางมันลงเสีย ปล่อยวางความรู้สึกเหล่านั้น ไม่เข้าไปยึดถือ มันก็จะเย็นลงเอง การฝึกฝนจิตเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความเพียรและความสม่ำเสมอ เมื่อโยมฝึกได้แล้ว โยมจะพบว่าใจของเราสงบขึ้น ไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งกระทบต่างๆ ในโลกโซเชียล และที่สำคัญที่สุดคือ โยมจะหลุดพ้นจากวงจรแห่งความกังวลใจที่เกิดจากกรรมที่เราสร้างขึ้นเอง ท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลจากการฟังธรรม จงดลบันดาลให้โยมมีสติที่มั่นคง มีปัญญาที่เฉลียวฉลาด สามารถพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้ด้วยใจที่แยบคาย และเลือกใช้คำพูดที่เปี่ยมด้วยเมตตาและประโยชน์ ขอให้โยมมีความสุขกายสบายใจ เข้าถึงความสงบแห่งจิตและปัญญาในทุกขณะ เจริญพร หากโยมเห็นว่ารสแห่งพระธรรมนี้มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต อย่าลืมกดติดตามและร่วมรับฟังสาระดีๆ ต่อไปได้ที่ช่องลิงเฝ้าวัด เพื่อให้ธรรมะเข้าถึงใจในทุกๆวัน เจริญพร